ทางกับผมและครอบครัวมีความสุขมากที่ได้ร่วมทำบุญให้กับมูลนิธิกันจอมพลังขอให้บุญกุศลที่ลูกทำในวันนี้หนุนนำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวดการทำบุญทำไปแล้วคุณไม่ต้องสนใจว่าเงินจะไปไหนทำไปแล้วไม่ต้องสนใจว่าเงิน มันจะไปอยู่ไหน ทำไปแล้วเรามีความสุขทำไปแล้วเราไม่เดือดร้อนทำไปแล้วเราได้บุญ อย่าให้เหมือนกับไอ้กระเทยเฒ่านั่นไอ้กระเทยเฒ่าเนี่ย ทำบุญไปแล้วขอเอาคืน บอกเลยว่าใจเนี่ยเท่าหีมด นะครับไม่รู้ว่าบอสอะไรอ่ะผมเรียกว่าบอสหัวกระแตดก็แล้วกัน นะครับเป็นไม่รู้ว่าเป็นคนประเภทไหนอ่ะ ฐานะก็ดีฐานะก็รวยแต่ทำบุญไปแล้วขอคืน ผมจะบอกอะไรให้รู้ไหม ไอ้ไอ้กระเทยเฒ่าเนี่ย ไอ้บอสหัวกระแตดเนี่ยมันเป็นโรคประสาทอยู่เข้าใจไหมประสาทมันไม่ค่อยดี เลือดลมมันไม่ค่อยเดินเข้าใจไหมเออ เลือดเนี่ยมันเดินเดินขาดขาดไง เออเหมือนกับคนสติแตกคนสติมันไม่มันไม่เสมอกันนะเออมันก็ขาดขาดมันสะดุดอะเหมือนกับแผ่นเพลงมันสะดุดเข้าใจไหม อ่าการทำบุญเนี่ยทำไปแล้วไม่ต้องทวงบุญคุณ นะครับทำไปแล้ว อย่าคิดที่จะเอาคืนเด็ดขาดตามกฎหมายเนี่ยเอาคืนไม่ได้นะครับแล้วมีการออกมาพูดด้วยว่าถ้าเป็นเงินของคุณกันเนี่ยไม่เอาอ้าว แล้วไม่เอาเงินคุณกันแล้วไปเอาที่ไหนไปเอาในโถส้วมเหรอ ถ้ามึงอยากจะเอาเงินของมึงจริงๆเนี่ยต้องไปเอาในโถส้วมเพราะเงินนี้เขาพาไปเลี้ยงคนมาแล้ว เขาพาไปเปลี่ยนกระเบื้องเขาพาไปทำทางมาแล้วโน่ไปขุดตามไปขุดดินเอามันก็ได้ ไปขุดดินทางข้างทางมาหรือว่าไปไปรื้อกระเบื้องมา ไปทุบกระเบื้องบนหลังคาก็ได้หรือว่าไปขุดในถังส้วมเนาะ เออเงินนี่ก็พาไปเลี้ยงคนมาแล้วถ้าอยากจะได้เงินคุณจริงๆก็คุณต้องไปขุดในโถส้วมอ่ะ อ่า อย่ามาตากล่าวว่าถ้าเป็นเงินคุณกันไม่เอาจะต้องเป็นเงินมันไอ้สัน ห้า กระเทยเฒ่า นะครับและคนที่ออกมาร้องเรียนมีแต่ตัวแสบๆทั้งนั้นน่ะ สอสอออ่างมาเนี่ยกระเทยเฒ่ามาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยแสบๆทั้งนั้นแล้วก็ทนายจุกกรูอ่ะทนายทนายนกทนายจุกกรูบอกว่าพูดอะไรสักคำสองคำก็จุกกรูแบบเนี้ย อ่ากันจอมพลังเนี่ยไม่โปร่งใสจุกกรู อืมทำอะไร หลอกลวงประชาชนจุกรูนั่นแหละนั่นคือทนายทนายอะไรเนี่ย ทนายเป็นทนายแบบไหนนั้น ทนายหรือทนาย นะครับพูดอะไรคำต่อคำก็จุกรูจุกรู อ่าแล้วเวลาพูดเนี่ยมีการไลฟ์สดแดกวายด้วยนะ แดกวายไปไลฟ์สดไปแล้วก็จุกรูจุกรู แบบนี้เหรอ คนที่คุณจะ เอาตัวอย่างมาฟังเนี่ยคนแบบนี้เหรอที่คุณต้องไปนั่งฟังมันนะ และนักข่าวแล้วก็ต้องไปให้ค่ามันนะคนแบบนี้เหรอ ไอ้นักข่าวที่ว่านักข่าวเนี่ยนะไอ้ท่านแน่คนเนี้ยเวลาไลฟ์สดก็จุกรู จุกรูเอาขวดไวน์มาถึงตั้งแล้วก็ สดไวน์แล้วก็ไลฟ์สดโอ้เข้าท่าจริงๆเลย เป็นคนประเภทไหนนะผมถามว่าเป็นคนประเภทไหนจุกรูจุกรูแดกไวน์สดไวน์แล้วก็ไลฟ์สดแล้วก็จุกรูแบบเนี้ย มันใช้ได้เหรอคนแบบนี้ คนแบบนี้เหรอที่ว่าทุกคนไปให้ค่ามันอะ สดไวน์แล้วก็พูดคำสองคำนะจุกรูจุกรูแบบนี้แบบนี้เหรอที่ว่าคนจะต้องไปนั่งฟังกันแบบนี้เหรอ คนต้องเอาที่ผลงานคนต้องเอาสิ่งที่จับต้องได้ นะครับ อ่า นักข่าวเนี่ยตัวดีเลยนะครับตัวทำลายตัวปั่นตัวยุแยงเลย ไอ้พวกนี้คือยังไงอ่ะ ผมผมไม่ผมไม่อยากจะพูดคำหยาบเข้าใจไหม เออคิดดูเองแล้วกัน